สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่า 5 ตำนานเมืองสุดสะพรึง ที่ฟังแล้วขนหัวลุกแน่นอน เรื่องแรกเริ่มจากห้องน้ำหมายเลข 13 ในโรงเรียนเก่าแห่งหนึ่ง เล่ากันว่าถ้าใครเคาะประตูห้องนี้ตอนเที่ยงคืน จะได้ยินเสียงคนร้องไห้โหยหวนออกมา เรื่องที่สอง หญิงชุดแดงที่มักจะปรากฏตัวตามถนนเปลี่ยวตอนกลางคืน ว่ากันว่าเธอคือวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรม เรื่องที่สามลิฟต์แดง หลายคนบอกว่าถ้าขึ้นลิฟต์แล้วกดชั้นเดิมซ้ำๆจะเจอเหตุการณ์ประหลาด บางคนถึงขั้นเจอลิฟต์พาไปอีกโลกหนึ่ง เรื่องที่สี่ตุ๊กตาผีสิงที่มีคนเจอในตลาดมือสอง บอกว่ามันจะขยับเองได้ตอนกลางคืน บางคนได้ยินเสียงมันกระซิบชื่อตัวเองด้วย และเรื่องสุดท้าย เรื่องที่ 5 ทางโค้งร้อยศพ ถนนเส้นนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก จนมีคนเห็นเงาดำๆเดินตัดหน้ารถตอนกลางคืน บางคนถึงขั้นได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน เป็นยังไงบ้างครับกับ 5 ตำนานเมืองที่ผมเล่ามา หวังว่าคงจะถูกใจคนที่ชอบเรื่องหลอนๆนะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์น่ากลัวแบบนี้ก็มาแชร์กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย